ตอนนี้เราก็จะไปหาอะไรกินกันนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ประมาณเที่ยงของ วันนี้แล้วนะครับ เอ๊ะฮัลโหลนุ โอเค
และเราก็มาถึงร้านอาหารไทยในอินเดียแห่งหนึ่งแล้วนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ ที่ ร้านอาหารอินเดียแห่งหนึ่งนะครับ ในร้านนี้ก็จะมีอาหารไทยขายด้วยนะครับ เมื่อกี้ไปห้องน้ำก็ ร้านห้องน้ำมีตะขาบด้วย <laughs> เดี๋ยวผมเอาคลิปให้ดูนะครับ ลึกลับมาก
A few moments later.
ตอนนี้เราอยู่ห้องน้ำแห่งหนึ่งนะครับบังเอิญเรามาเจอ สัตว์น่ารักน่ารักตัวหนึ่งครับกำลังเดินเล่นอยู่บนอ่างล้างมือนะครับ โอ้ดูชิลจังเลย <laughs> โอเคครับ ก็ดูกันเพลินๆไป เรามาสั่งเมนูอาหารกันก่อนเลยครับ ก็จริงๆก็มีให้เลือกมากมายนะฮะว่าผมวันนี้จะกินอาหารไทยครับ
โอเค วันนี้เราจะกินอาหารไทยกันครับ คิดถึงประเทศไทยมากตอนนี้
เริ่มต้นด้วยผัดไทยนะครับ แล้วก็ข้าวสวยครับ ผัดกะเพราไก่ ตามด้วยพะแนงไก่ครับผม
เดี๋ยวเรากินอาหารไทยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามากินผัดไทยที่นี่นะฮะ แต่ที่เส้นก็จะใหญ่นิดนึง ได้อยู่ แต่รสชาติจะออกอินเดียหน่อยนะครับ เจนนี่ก็เป็นข้าวอินเดีย
You try this?
Yeah. And this. Okay, thank you. No problem. อันนี้เป็นผัดกะเพรานะครับ ก็มาดูผัดกะเพราที่อินเดียเป็นยังไง ก็ พอได้ แต่
พะแนงไก่ต้องเผ็ดกว่านี้มั้ง
ไม่เหมือนบ้านเรา เราจะเข้มข้นกว่า อันนี้เหมือนแบบ ผัด ใส่ ผงมาซาล่านะครับ นี่เป็นพะแนงไก่นะครับ เดี๋ยว ดูมันจะข้นๆหน่อย เหมือนกล้วยบวชชีนะครับ รสชาติเหมือนเลย ไม่เผ็ดแต่หวาน พอกินได้แต่ไม่โอเค โอเคครับ
เรียบร้อย 3,700 รูปี <laughs> โอเค ไปแล้วครับ